เอ๊ะ หนังสไลด์บ้างวะเดี๋ยวลองให้ดู มึงจะเอารหัสมึงแจกรหัสนี้นะครับ
มันคือแมปฟาร์ม
ความทำอะไรบ้างอะ
ไม่ใช่รหัสนี้เหรอฟาร์ม
ความก็รหัสเนี้ย
ใช่เหรอ
เออกูไปดูไลฟ์มึงอยู่อะ
ไม่เห็นมี
ฝั่ง W W 1เบต้าเนี่ยฟาร์ม
อันนี้มันยิงปืนเนี่ย
โอ้ย
อ๋อเออรหัสไหน
รหัสนี้อ๋อไม่ใช่
รหัสแมว
เออรหัสแมวโอเคกูนึกรหัสนี้เป็นรหัสแมว เปิดยังไงแล้วสดยัง
เปิดแล้ว เนี่ยกูบอกแล้วรหัสแมว ใช่เหรอวะ
เออ นี่ไง
อันนี้
แมว ถ้ามึงกดติดตามกูจะกด
Farming and Feed Fin ไอเนี่ยอันเนี้ยไอแบบเนี้ยมันสามารถที่เพื่อน สามารถแบบเล่นกับเพื่อนได้ใช่ไหมช่วยทำฟาร์มได้ให้เพื่อนทำฟาร์มให้ช่วยเราช่วยทำฟาร์มเพื่อนได้เพื่อนก็ช่วยทำฟาร์มเราได้
ไปแข่งกันปะ
เคสมึงเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมแบบเดียวกัน ใช่ไหม
อ่ะ
ทำไมของมึงถอนน็อตไม่ได้ทำไมกูใช้มือถอดได้
ของกูมันงัดไปเลยไงมันมีกระดาษติดอยู่อะเข้าใจไหม
ติดด้านในไข่ควงนะ
เออมันจะหันกระดาษใช่ปะไอ้มันเป็นไม่ใช่กระดาษดิ
กาว
มันเป็นโฟมอะที่อะไรเนี่ยที่มันใสๆใช่ปะ
เออ
เออมันเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็นี่แล้วก็เสียบขึ้นมา
อ๋อไม่ให้มันหลุด
ก็คือมันห่ออย่างงี้ใช่ปะ
เออ
แล้วมันก็งัดติดกับฟิล์มแล้วก็กระดาษเลยอะ
ก็ทุบกระจกทิ้งดิ
ปืนกูลั่นปั้งปืนกูลั่นปั้ง
เดี๋ยวมึงเข้าก่อนกูอีก
เฮ้ยยังไงกูนี่ดูฟาร์มกู คืออะไรอะ
มันให้มึงเกี่ยวข้าว
อ๋อไอ้เหี้ยอะไรอะ
ทำไมของมึงมันเป็นอย่างนั้นวะ
มา
ของกูมันไม่มีเหี้ยอะไรให้เลยเริ่มต้นอ่ะกูต้องไปซื้อฟาร์มเองต้องไปซื้ออะไรเองอ่ะ ไม่เหลี่ยมอ่ะ ของ
ทำฟาร์มกูเปล่า
แล้วของกูมันเป็นเลเวล1อ่ะ
ของกูเท่าไหร่ละ
ไม่หมายถึงอันเนี้ยมันเป็นเลเวล1เว้ย ไออันเนี้ย ที่กูขับอยู่น่ะ
กูมีให้เลย ใครทำเสียสุดคนนั้นแพ้
กูไม่มีข้าวเว้ยกูต้องทำเอง
เพราะกูเป็นลูกแอดมินไง
ไม่คนอื่นเขาก็เป็นแบบอื่นกันนะทำไมของกูมันเป็นแบบนี้วะ เรือเอ้ย รถไถกูก็เลเวล1ทุกอย่างกูเลเวล1หมดเลยอะ
ไม่ทำไมต่อวะ
แล้วกูก็มีบ้านแค่เนี้ยข้าวไม่มีข้าวให้กูเลย กูต้องมาซื้อข้าวเองอะ
เสียใจด้วย
เอาแล้วอันนั้นกูอยู่ไหนวะ
นางิเซนจิโร่
อ๋อสปอน
ปืนกูลั่นปัง
ถ้าฝนตกคือเวลาที่ดีที่สุดสำหรับ ฟาร์ม
โม
<laughs> แล้วแต่
กูไม่เชื่อไง เอาทำไมกูขี่ไม่ได้อะ
ขี่เลย
ปืนกูลั่นปัง
เนี่ยไม่ของมึงเลเวลอะไรดูดิบ้าน
ไหนว่าไหน กูเรียก10
นี่ ก็เลือกอย่างนี้ เลเวล1อ้าวของกูเป็นสีแดงวะ กูอยากได้สีเขียวอะ
เอามึงเน่าไง ก็คนสร้างมันเน่าแล้วก็บูดแล้วก็ปักกระปี้ปลี้กระปับ ถ้าคนที่ดูในคลิปถ้าคนดูไอ้เปิดไลฟ์ยัง
เปิดแล้ว
คนที่ดูไลฟ์นี้นะครับช่วยกดติดตามช่องนึงให้หน่อย
ให้ถึง10,000
โอ้ย
1,000กูยังไม่หวังเลยเฮีย
ขายข้าวตรงไหนวะ
ฮะ
ขายข้าวตรงไหนวะ
อะไรนะ
ขายข้าวตรงไหนวะ
ก็ ร้านขายข้าวก็มีที่ขาย ร้านขายข้าวโดยเฉพาะก็มีร้านขายรถอ่ะก็มีขาย
เอานี่ไงตามมาละ อ่ะลงมาปึ๊บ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  ลงมาแล้วซื้อข้าวใช่ไหม
ปืนกูลั่นปัง
ฮะ เชี่ยแพงจังวะ มัน2,000
ไอ้ควาย เขาไม่ได้ซื้อนี้
โอเค
เก็บมึงเลือกอันไหน
อันนี้ เอาไหม
เขาไม่ได้ให้เลือกอันนี้
เลือกไหนเอ้าแล้วกูวางไงอ๋อวาง
เขาให้เลือกอันนี้
อ๋ออันนี้ไอสัตว์ sorry ผู้ผิดอันนี้
เออไออันนี้กล่องละ100เนี่ยมึงดูด้านหลัง
โอเคปืนกูลังปังอีกูลังปัง แล้วไงต่อวะ
แล้วก็ขี่กลับบ้าน
โม
เอาไปวางหลังกระบะ
โม
มันมีหลังอันนั้นไหมล่ะหลัง
โมไม่มี
มึงไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่มี
มึงก็ถือ
ไม่รู้ เอ๊ะ
วัน
เอ๊ะ
วัน วัน วัน
ปืนกูลั่นปัง
วัน
กูลั่นปัง
มึงฟังกูก่อน
ฮะ
ไม่มีอะไร
ปืนกูลั่นปังเพชรกูลั่นปิ้ง
กูรู้ว่ามึงเป็นสปริง
ใครก็แล้วครับช่วยกดติดตามว่าน XD Thailand หน่อยครับ
ช่องนี้ไม่มีอยู่จริง นี่มึงไม่ดูคลิปสอนการไลฟ์สดแบบ อันนั้นวะผู้ติดตามศูนย์อะมันได้นะเว้ย
โมครับ
เอาเฮียกูไปเห็นคลิปเมื่อคืน
อย่าไปเชื่อนะครับทุกคนมันโม้
แต่มันคลิปเมื่อ3 ปีที่แล้ว
มันโม้ เอ้า
ในมือถือ มาดูดิไม่เชื่อเมื่อคืนอะกูออกมาขี้อะ
แล้วทำไงอะ ทำไมตอบวะ ไม่ยังไงนะโอ้โหแต่ละมือ
แต่ละที
อย่าไปเชื่อนะครับมันไม่มีอยู่จริงครับถ้าใครเคยไลฟ์สด
มึงอยากมาตูดแปด
ครับไปครับดูผมใหญ่กว่าจะของท่อน10 โล หนักด้วย
อ๋อตูดมึงเบานะ
ข้างหนัก
ตูดมึงหมิ่นด้วย
โม้
อ๋ออันนี้เรื่องจริงเฮ้ย ไม่เสียงกูแม่งแตกต่างจังวะ
ปืนกูลั่นปัง
เสียงสะท้อนไอ้ว่านเสียงสะท้อน เสียงสะท้อนไอ้ว่านเสียงสะท้อน เสียงมันสะท้อน เสียงสะท้อนไอ้ว่านเสียงสะท้อน เสียงมันสะท้อน ไอ้เหี้ย เสียงสะท้อนไอ้ว่านเสียงสะท้อน เสียงมันสะท้อน กดอะไรวะกด X ใช่ไหมวัน ต่อไปก็
ปืนกูลั่นปัง
น้ำมันหมูแล้วได้ขาย น้ำมันหมู
นี่แบบนี้
ฮะ
เดี๋ยวกูเปิดใหม่เลย เดี๋ยวกูเปิดสะท้อนใหม่เลยเอาปะ
map ที่กูไม่ lag อะ map เอ็ม map ที่กูไม่เด้ง
เนาะ เอาแบบ ดาวฮิลก็แล้วกัน
มันมีไหมล่ะ
ก็กูอยากเป็นแอดมินคนสร้างดาวฮิล เชื่อดิทำไมทุกคนเห็นไหมครับผม
ไม่รู้จัก
นี่ไหมทุกคนอ่ะเออใช่
ไม่ใช่ เห็นไหม
เนี่ย นี่ดาวฮิล นี่
โอ้ย
ดาวฮิล
ดาวฮิว
ดาวฮิล
ดาวฮิว ดาวฮิวเนี่ยอันนี้มันดาวอันนี้มึงเขียนดาวฮิวนะ
มันจะทอด
วันนักดาวฮิว กดอะไรวะ
X X R
M
เออกด F ไปดู
ไม่ใช่
F
กด R
F ต้องบอก F คนดูตอแหล ยอกยอก
ระวังมึงโดนแบนด้วย หมายถึงกูเนี่ยโดน เนี่ยอุ้ยเฮียโคตรดีเลย ร้านใกล้แล้วก็ขายที่ขายใกล้ด้วย
หมู ก็กูเล่นไม่ถนัดแล้วมึงเล่นในคอมอะ เรียบร้อย
อย่ามาตูดแบต
มึงอย่ามาทำแบบ มึงตอแหลกับกูสิครับ
มึงตูดแบต กูปลูกข้าวโพดดีกว่า
เขาพูดไป2,000เพื่อ
2,000ตรงไหน250
2,000
250
2,000
แล้วกูซื้อมาแล้วเนี่ยกูรวยใช่ไหมเออกูรวยกูซื้อไปทั้ง2,000
ตอแหล
มึงนั่นแหละมันจะตูดแปดใส่กูนะ
ปืนกูลั่นปังเป็ดกูลั่นปึ้ง ปืนกูลั่นปังเป็ดกูลั่นปึ๊ก
น้องว่านตูดแปด
โอ้ย ทำร้ายคนดู
อย่ามาตูดแปดนะไม่งั้นมันจะตูดเดี๋ยวทะลุออกปากอ่ะ
โอ้โห ไอ้ทำไงต่อวะ
อย่ามาปืนลั่นปัง
ทำไงต่อวะเทน
เดี๋ยว
ฮะ
เป็นยังไงต่อเราบอกไอ้วัน
เทนต้องอันนี้ใส่ใช่ปะ ตรงนี้ใส่เพื่อทำข้าวโพดใช่ปะ
ไม่มึงต้องเอา
อะไรเอาอันนี้ออก
รถไถมึงเอ้ยไม่ใช่รถอีโก้งเฮ้ย
อ่ะ รถไถถูกแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
หรอ
รถไถ
เขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้รถไถใช่ไหม น่ะ
รถไถดิ เองรถอะไรแท็กเตอร์
เออแท็กเตอร์ truck รถกระบะ
ปึงลั่นปังตดกูลั่ง
<coughs> ถอดพ่วง
ถอดพ้องมันชื่อพ้อง
แล้วก็ พ่วงแล้วก็เอามาใส่นี่ทำตามกูมาแล้วก็ขี่ถอยขี่มาใส่อันนี้ เนี่ยเอามาใส่นะไอ้บ้าน
ใส่อะไรวะอ๋ออันเนี้ย
ใส่ อันนี้ มึงจะเอาไปใส่รถ
อ๋อนี่ไงมันสอน
มึงจะไปใส่รถเกี่ยวข้าวเหรอ
มันสอนแล้ว
ไอเนี่ยไอที่มันจะเป็นไอตัวเนี้ยทำให้ดินมัน
ไม่ต้องสอนกู
ตอนนี้ฝนตกอ่ะตอนนี้ฝนตกดีสุด
โมทุกคนว่าโมไหม
ไม่โม้น่ะเห็นไหมคนดูยังบอกกูไม่โม้เลยมึงอะโม้
ผมว่า ใช่แล้วทุกคนผมโม
มึงโม้
<laughs> ปืนลั่นปัง
อีฟกูชนะมึงตาย
ตด ตดกูลักปืน
ในโรงเรียนกูไม่ใครพูดเหมือนกันแล้วไม่พูดอีฟตาย
โอ้ย ของกูเถื่อนกว่านี้
อะไร
ใช่พูดอีฟโดนตืบ
ครูกูไม่ให้เล่นแล้ว ระวังโดนตี
ของกูเล่นได้ตามดูอะ
มึงเป็นเกย์
มึงเคย เอาฝาไปถูแล้วตรงที่ปิดให้มันเหลือแค่ ข้างบนปะแล้ว
ยังไงวะ
มันจะเป็นฝาใช่ปะ
ฝาปากกานะ
ฝาขวดใช่ปะเนี่ยฝาขวดขนตรงเนี้ยให้เหลือข้างบนเนี้ยแล้วก็มาใส่แล้วก็บีบให้มันเป็นกระสุนอะ กูเคยเล่นนะไหม
ยังไงวะอ๋อบีบบิดอันนี้นะ
ไม่ใช่ นี่ขนมึงเอามาขูดหินเนี่ยให้เหลือตรงนี้ใช่ปะข้างบนเนี้ย
อ๋อเคย
แล้วก็เอาติดแล้วก็เอานี่แล้ว
ครูกูไม่ให้เล่น
แล้วก็บีบให้มันดังปึ้ง แล้วกูก็โดนเขายึดทำแม่งคนไอ้เหี้ย
แล้วผู้หญิง
ผู้หญิงมันยังทำอะ
ใครทำ
เชี่ยบอกว่าทำผิดอะ อ่ะไงต่อวะ
ทำให้หมดก่อน
อ่ะทำหมดแล้ว
เอาไม่ส่วนมึงใหญ่กว่ากู
ไหน
ของกูใส่ได้แค่50 อัน
ก็ได้50 อัน
ทำไมอันนี้กูเสียตังค์ทำเอง
โอ๊ยโมมากแม่
เอาจริง
ครับมันโม
หมูเหี้ยเลย
ถอดไข่ แล้วไปใส่แท็กเตอร์
อ่ะถามคนดูเมื่อวานทำเองใช่ไหมคนดู ใช่
เอ้าไงต่อ
นะ
อ๋อนี่ไงเจอละ
แล้วก็เอา ไม่ใช่ ในอุโมงค์ในโรงรถนั่นแหละ
เนี่ย เห็นไหมมึงมั่วละเห็น
แล้วก็มาไถ
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็เกเลย
ใจเย็น
อะไรวะไม่รู้โอ้โห
เอ้าแล้วไถให้มันหายทำไมอะ
นะ
แล้วไถให้มันหายทำไมอะ
ทำให้มันหายเพราะว่าดินอันเนี้ยมันเป็นดินมันยังไม่ชื้นไง
มันเล่นเกมเหรอ
ไอ้ดินมันยังไม่เรียบ
ดูไมค์คราฟเหรอ
กูก็ไม่รู้กูไม่ใช่คนทำฟาร์ม ฮะอะไรพ่อ
เกมไมค์คราฟเหรอ
เกม Roblox
เกม RV
ผีไฟ
ปืนลั่นปังตดกระดาษตุด คุณดูถามว่า
มึงเป็นเกย์
พี่ คุณดูถามว่า พี่มีแฟนชื่ออีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
แฟนพี่ชื่อหนาวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
แฟนพี่ชื่อ
แฟนพี่
อีมีมใช่ไหมครับ เม
ใครวะ
ไม่กูถามชื่อหมีใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ชื่อเต้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ใช่ครับเห็นไหมคนดูถามว่าใช่ เห็นไหม ถ้าใครเป็นเพื่อนมันคงจะรู้ใช่ป่ะเพื่อนมันรู้ป่ะ
รู้
ขอให้คนใดคนหนึ่งเห็นแล้วก็เจอ
เสร็จละ
เข้าว่า ตดกุลันปัด
เสร็จละ กูรอเกี่ยวข้าว
นั่งไงต่อวะ
กูขายได้500เลยนะเว้ย บ้าน ถ้ากูขายหมดสวนกูได้ 500
คว้ากล่องเมล็ดข้าวสารมาทำ
50 บาท
แม่ครับหมูแม่ครับมันหมูแม่ครับมันหมู เอาเหี้ย อ่ะใครมาละอ่ะนั่นไงต่อเทนต้องใส่ข้าวใช่ไหม
ฮะ นะ
ความเมล็ดข้าวสาลี่
ใช่ใช่ไม่มึงเอาข้าวอ่ะใส่หลังรถก่อน
สัก
เอาไอ้สัตว์
<laughs> ตดกุลันปัง ปืนกุลันปัง เดี๋ยวกูเติมสาลี่ก่อนโอเค แล้วก็เข้าไปในรถแท็กเตอร์ หนานของ แล้วก็หว่างข้าวสาลี ข้าวสาลี่ หีระเบิดบึ้ม
อย่าเหี้ยเดี๋ยวกูโดนแบนไอ้สัตว์
เอาเหรอ แบบไม่เป็นไรสร้างใหม่
มึงเอาตังค่าช่องมาเลย
กี่บาท
500
โอ้ยหมู ผู้ติดตามเท่าไหร่
ตั้งเยอะเลยนะเว้ย500 เอ้ย
ผู้ติดตามเท่าไหร่
500น้อยนะเว้ยสำหรับมันขายช่อง
ผู้ติดตามเท่าไหร่
ฮะ 200
อ่ะ200 บาทพอ
กูโดนแบนทั้ง Google เลยนะเว้ยบ้าน
เอ้าเห็นจีด้วย
เกมกูก็โดนนะเว้ย
จีด้วย
ติดเหรอ
เออ
มันก็โง่ดิเสกรถใหม่สิเสกไอตัวมันเป็นตัวนี้ใช่ไหมสปอนใหม่
ใช่ สปอน
รอก่อน ไม่กดนี้ ไม่ใช่อุปกรณ์เกิดใหม่ในโรงรถเออ
ปืนลั่นปั้นตดลั่น
แป๊บ
ลองดูที่มัน stream นี่เป็นไงบ้าง ยังดีเหมือนเดิมไหม
กูไม่ได้คุยกับคนดูเลย
ตดลั่นปั้น
ไอ้เหี้ย
อะไร
อ๋อกูตกใจอ่ะ
นี่โดนแบนไง
ไม่กูตกใจกูคิดว่าไม่ได้กดไลค์ ไม่จริง
แล้วข้าวสุกแบบนี้ใช่ปะเห็นข้าวมันโตแบบนี้ใช่ไหม
นะ รอใช่รอให้มันตรงเลย
หมู
แล้วไงมึง แตงโมยังกินไม่หมดเลยเพราะไอ้ว่านมันห่วง
เอ้าก็ขออยากกินด้วยแต่มันไม่แบ่งไง ตดลั่นปั้น ไส้กล่องมีชีส แทงเข้าไปในหอย
หี
หนักใช่ไหมเรื่องบอกเลย
ยังไม่ได้พูดเลย ลืมมันไม่มีใครดูหรอก
แล้วไงต่ออ่ะใช่งี้ประเทน
ฮะ
เห็นมันโตแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมกูจะเอารถดูด
รอให้มันโตมันก่อนดิ
ปืนกูลั่นปัง
ระวังโดนแบนถ้ามันโตไม่เสร็จ
ฮะ
ระวังโดนแบน
กูตีนกูบรี
ไม่ได้กวนตีนอันนี้กูเตือน
เตือนอะไรมึง
เอากูห่วงไงกูกลัวมึงโดนแบนไง
มึงไม่ใช่เมียกู ออกไป
เนี่ยข้าว infinity กูปล่อยแล้วแม่งไม่ปล่อยให้กู
เกินใหม่ดิ ลงรถ อ่ะแล้วไงต่อโอเคเสกละโอเคออกไป
เกี่ยวข้าวเลย
เกี่ยวข้าวอะไรแล้วเอากูติดอีกแล้วมึงคนเดียวไอ้เทน
เกี่ยวอะไรกับกูเลย
ก็มึงคนเดียวไงทำให้กู
อยากมาเป็นเกย์นะ
มึงอย่าไป
ระวังโดนเกย์นะมึงอะ
เอามาหุบปากมา
มาหอมาหอมาหอ
อาอุงอีอีอึงเอออามาดู ปืนผมล่ามปั้นตบผมลั่นปุด แฟนพี่ชื่
เสียงตุดไอ้บ้าน
อไม้ใช่ไหมครับ แฟนพี่ชื่อเป้ใช่ไหมครับ
กูอยากรู้ใครเกิดมาชื่อไม้ไว้เนี่ย
ทำไม แม่เพื่อนกูไง
ใครวะ
ไอเตะ ไม่ใช่
สรุปชื่อแพรหรือชื่อไม้
ไม่ใช่หรอกใช่หรอมึง
กูไม่เคยเห็นผู้หญิงชื่อไม้
เว้ยมีทุกคนอ่ะอ้าวแล้วไงมึงมีคนชื่อไม้ปะ
ไม่มีอ่ะ
เอาดีๆทั้งโรงเรียนเลยนะ ของกู ตอนนั้นมีแต่นี้ไม่มีแล้วเขา
โอ้กูได้525
แม่ครับมันโม้
กูก็กลุ่มแล้วกูไม่ได้ตังค์ มันเหลี่ยมกูเนี่ยเต็ม
มันก็รับจากแอดมินชื่อจานนกร้อง
กินไหม
ก็จะทำอะไรอร่อย
กินไหมเย็นนี้ก็ต้องกินอยู่ดี
ไม่กิน
ข้าวไข่เจียวงั้นจะกินอะไร กินอะไรไม่ใช่มีอะไรนะ
ไม่กิน ได้มา1,500แล้ววัน
200เอง
กูมีสูตรนะเว้ย
ทำไม
เนี่ยแล้วก็ขายวนแล้วก็ขายวนแล้วก็ขายเนี่ยได้มา500
โม
แล้วกูก็ไปซื้อนั้น
โม
อย่ามาตูดแป๊ด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่คุณบอกแล้วว่าคุณขี้โม้ เทนมึงขายเนี่ย
ไม่ใช่กูจะเอาข้าวออกนอกร้านแล้วกูจะไม่จ่ายตังค์
<laughs> เขาอ่านร้านเป็นไง
มันก็ไม่อันนั้นไง มันไม่เสียนะเว้ยว่านมึงลองดิ
เดี๋ยวกูโดนปรับ
เอาจริงมันไม่เสียเหี้ยอะไรเลย
ทุกคนว่าใช่ไหมครับผมจะโดนหลอกไหม
ไม่โดน
นะ
เห็นไหมคนดูยังบอกเลยว่าไม่โดน
คนดูไม่มี ผมใช้จิตวิทยา
กูจะเอาเงิน300ไปอัพฟาร์ม
มัว มัว ปืนลั่นปั้นตดล่างปุด
มึงอยู่ด้านล่างใช่ไหมวะ
แม่ชื่อแพลว
ใช่ไหมมึงอยู่ด้านล่าง
ใช่ใช่ใช่
กูจะได้ไปหามึง
ใช่ใช่
แล้วกูจะไปชนบ้านมึงระเบิด
นี่บ้านมึงยังไม่มีเลย บ้านเน่า
ก็กูลบบ้านทิ้งอะไอ้สัสตัวตังกูเหลือ25กูจะซื้ออะไรได้ข้าวแม่งเป็นร้อย ก็กูบอกแล้วกูไม่มีตังค์ข้าวมันไม่มีให้กูอ่ะ
มึงก็
กูต้องกูเริ่มมากูไม่มีข้าวไม่มีอะไรกูมีแค่รถ4คันนะไอ้มีแค่รถ2คันแล้วก็ไอ้นี่อีก4อัน แล้วข้าวแม่งไอ้ตรงเนี้ยแม่งโล่งหมดเลยเว้ย แล้วมันก็มีบ้านให้หนึ่งหลังบ้านสีแดง
มึงไงต่อ
แล้วกูก็ตังค์ไม่เหลือกูเลย
ครับ ยายบอกให้เล่นตอนกลางคืนครับ
เห็นไหม
เน็ตอยู่กับยาย กล่อง Wi-Fi ถ้าลอกล่วงมันไง อุ้ยข้าวหกหมดเลย
ข้าวหกแย่เลย
นอนบ้านใครนอนบ้านตัวเองหรือนอนบ้านยาย
นอนบ้านยายครับพี่นอน
บ้านผัว
เฮ้ยนี่เจอบ้านมึงแล้วเทน
ไม่มีใครนอนเหรอบ้านตัวเอง
นี่ไงเจอบ้านมึงเอาไม่ใช่
ไม่ใช่บ้านกู
ครับ
ไม่มีคนนอนเหรอบ้าน
ปืนลั่นปั้น ตดลั่นปุด ปืนกูลั่นปังตดกูลั่น
แป๊ด
ก็คือ GM อ๋อมันเป็นโซนมันจะมีโซน อันนี้เนี่ยเห็นไหม
อันนี้อันไหนล่ะ
ทำไมร้านกูไม่ร้านกูมีคนชื่อกษัตริย์หลอกด้วย
ไข่วะ
โรงเรียนกูมีคนชื่อกษัตริย์หลอกด้วย
ไข่ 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 ไข่ชื่อกษัตริย์หรอ
ก็ชื่อเบ็ดในเกมไง อ้าวก็จริงปะล่ะชื่อเบ็ดอะ
แล้วมึงบอกมีคนชื่อ
ก็คนตรงกลางเป็นเป็ดไงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจเลยจริง
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
ๆน้องวานเป็นเกย์ที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา
กูปลูกข้าวโพดดีกว่าข้าวโพดกี่บาทนะ
250
หมูครับ
ไข่หมู
ก็ไข่มุกหมู
ผมรู้ว่าคุณเป็นเกย์
ตัวปลอม
ตัวจริง
มาเหอะกูเป็นตัวจริงเว้ยกูระดับหมอลำเฮ้ยนี่กูเดินออกเป็นไงวะ
กูตัวปลอม ฮะ
เฮ้ยไม่เป็นไรด้วยหนอเจี๊ยบขโมย
ใช่ก็กูบอกแล้วมันออกได้
แต่มันเอาในรถไม่ได้ดิ ว้ามาละ ไข่อะไรชื่อฟาร์มจำกัดวะ อู้ส่ง มึงบอกว่า150หลอกกู
กูบอกว่า250
มึงบอก150
กูบอกว่า250ไอ้สัส
บอก150กูซื้อ
กูบอก 250
บอก150
ไอ้เหี้ยเงินกูเหลือ0 บาท
เออมึงทำไมอ่ะ เพิ่มที่ดินไง
เออ
กาโปกาลาโนกามังคังมังใจ
โบกาโบกา
น้องน้องกาตาได้ดี กูลั่นปังแต่กูลั่นแพ้ว
น้องว่านดักแอว
น้องเทนดังปาด
มึงนั่นแหละตูดดัก
ออ่างสระอาไม่โทร
ออ่างสระอาไม่ถูก อ่า
ออ่าง ไม้ตี
จัตวา
สระอะออ่างไม้ตีสระอะหอหีบแผ่นอากาศให้ พัตคาด
ขัตคา เกี่ยวอะไร
H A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  H H อ่านว่าอะไร
A
A H H
A A H H at
ผิดครับผิด
A H H H E E
มันอ่านว่า ปืนลั่นปั้น ตดลั่นปัด ไม่เล่นละเกมหัวดอดอดอ ผมจะให้ช่องนี้โดนแบนนะครับ
ทำไง
ปืนผมลั่นปั้นตดผมลั่นเกย์ ให้มันกระโดดไม่ได้วะ5:30แล้วเทนดี้
4:30บอก5:30เป็นไปได้
5 โมง เนี่ย
ไหม
5 โมง
คอมกูแม่งแล้วเนี่ย
นาฬิกาโลก ทุกคนคิดว่ากี่โมงแล้วครับ
1:50
หมู
เร็วอีกครึ่งชั่วโมงกูปิดคอม ทำไมคอมกูมันขึ้นกูก็ว่า
สวัสดีครับ
เหลือครึ่งชั่วโมงแล้วหาเล่นเกม หนึ่งไอ
สวัสดีครับ เฮ้ยมึงดูไอโอดิ
เห็นแล้ว
เป็นไงวะ มึงแบบนี่เดี๋ยวกูช่วยมึงอันนี้
ฮะ
มาทำมาเทอมเพื่อมาทำงานในเด็กร้านอาหารอะ
เอา
เอาฮืออยู่ช่วยสร้างบ้านเดี๋ยวกูเอาเงินของกูไปให้มึง 30,000 บาทก็ได้ 40,000ก็ได้นะ ยังไง
เดี๋ยวกูโดนแบน
มาเถอะ
มึงเป็นโปรไงกูโดนแบน
เดี๋ยวกูให้เงินมึง
ปิดไลน์เลย
ไปเลย เขาแอบโดนแทง คนดูตอนท้ายเลย
ปิดไลน์ YouTube ดิ อุ้ยมีผู้ชมดูพร้อมกัน2รอบเลย
นะก็คือกู
ชอบศูนย์นี่
ไหน
ที่สุดเตรียม